นี่คือการเดินทางตามรอยเท้าของชาลส์ ดาร์วิน ผู้เขียนหนังสือกำเนิดสปีชีส์สานต่อเจตจำนงที่ชาลส์ ดาร์วินทิ้งเอาไว้ครับ และมาแข่งกันว่าใครกันจะเป็นผู้ที่สามารถเขียนหนังสือเล่มนี้ได้สมบูรณ์แบบที่สุด In the Footsteps of Darwin เป็นบอร์ดเกมแนว Family นะคะที่มีธีมเกี่ยวกับชีววิทยา และอัดแน่นไปด้วยเรื่องราวของชาลส์ ดาร์วินนะครับ โดยตัวเกมนะครับเล่นได้ตั้งแต่ 2-5 คนนะครับใช้เวลาเล่นประมาณ 30 นาทีเหมาะสำหรับผู้เล่นอายุ 14 ปีขึ้นไปนะครับ ในเกมนี้ผู้เล่นจะได้รับบทบาทเป็นนักธรรมชาติวิทยารุ่นเยาว์เพื่อออกเดินทางไปพร้อมกับเรือบีเกิลนะครับ โดยที่เราครับจะแข่งกันเขียนหนังสือกำเนิดสปีชีส์ขึ้นมานั่นเอง โดยที่เราครับจะมีการสำรวจภูมิประเทศต่างๆ มีการตีพิมพ์สิ่งที่เราค้นพบ ไปจนถึงคิดค้นทฤษฎีใหม่ๆ เพื่อทำคะแนนให้ได้มากที่สุด ผู้เล่นที่มีคะแนนเยอะที่สุดจะเป็นผู้ชนะในเกมนี้ไปครับผม เดี๋ยวเรามาดูของข้างในกล่องกันก่อนดีกว่านะครับ โดยที่เกมนี้ครับจะมีกล่องสีเหลืองอ่อนนะครับผสมผสานกับลายเส้นที่สวยงามทำให้เหมือนกับเป็นหนังสือวาดเล่มหนึ่งเลยนะครับนี่ นะครับ จะมีใต้ฝากล่องด้วยนะ โอเค มาดูของข้างในกันนะครับ อย่างแรกเลยครับจะเป็นคู่มือการเล่นนะครับ ก็จะมีทั้งเวอร์ชั่นภาษาไทยและภาษาอังกฤษนะครับ นี่จะเป็นไฮไลท์ของเกมนี้เลยนะครับ เป็นหนังสือภาคผนวกนั่นเองนะครับถ้าเกิดถามว่าคืออะไรนะครับผม ด้านในครับก็จะมีเกร็ดชีวประวัติของดาร์วินนะครับ และสาระความรู้จากสัตว์ต่างๆ ภายในเกมนี้นั่นเอง ที่จะมาจากจุดต่างๆ ของทุกมุมโลกเลย อันนี้ก็จะเป็นอุปกรณ์ด้านภายในกล่องนะครับ ก็จะประกอบไปด้วยไทยสัตว์ต่างๆนะครับนี่อันนี้จะเป็นส่วนของทฤษฎีนะครับอันนี้ก็จะเป็นถุงเก็บอุปกรณ์และโทเค็นต่างๆ ของเกมนี้นะครับนี่ กระดานจดคะแนน ส่วนนี้ครับจะเป็นกระดานกลางที่ใช้ในการเล่นนะครับ อีกด้านหนึ่งจะเป็นเหมือนแผนที่โลกนะฮะ อ๋ออันนี้จะเป็น กระดานผู้เล่นนะครับ ที่จะแบ่งสีตามผู้เล่นนะครับ จะทำเป็นเหมือนสมุดภาพของแต่ละคนนะครับ เมื่อกางออกมาแล้วครับก็จะเป็นกระดานผู้เล่นแบบนี้เลย หลังจากดูอุปกรณ์เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เราไปดู วิธีการจัดเตรียมเกมกันเลย การจัดเตรียมเกมนะครับ เริ่มจากวางกระดานกลางไว้ที่กลางโต๊ะแบบนี้เลยนะครับ หลังจากนั้นครับให้นำโทเค็นเรือบีเกิลครับวางไว้ที่จุดเริ่มต้น สังเกตได้จากสัญลักษณ์รูปเรือแบบนี้นะครับ ต่อไปครับวางโทเค็นไกด์ โทเค็นตีพิมพ์ และโทเค็นเข็มทิศครับในจุดที่กำหนดตามนี้เลย สำหรับทายสัตว์นะครับ ให้เราเตรียมไว้ทั้งหมด 12 ชิ้นต่อ 1 ผู้เล่นนะครับ อย่างเช่นในตัวอย่างเราเล่นกัน 2 คนนะครับ ก็จะเตรียมไว้ทั้งหมด 24 ชิ้นนะครับ วางคว่ำไว้ด้านข้างกระดานก่อน หลังจากนั้นครับ ให้แยกทายสัตว์นะครับ อีก 9 ชิ้น สุ่มวางไว้ที่ตรงกลางของกระดานนะครับ แบบนี้เลย ต่อไปจะเป็นส่วนของทายทฤษฎีนะครับ ให้วางคว่ำเป็นกองไว้2กองนะครับ สังเกตดูจะมีไอคอนอยู่ด้านล่างนะครับ แบบนี้นะครับ หลังจากนั้นครับให้สุ่มเปิดมาทั้งหมด3ชิ้น ผู้เล่นแต่ละคนนะครับ จะได้กระดานผู้เล่นหรือสมุดบันทึกธรรมชาติวิทยานั่นเองนะครับ คนละ1เล่มนะครับ ก็กางไว้ได้เลยนะครับ หลังจากนั้นครับ ผู้เล่นคนล่าสุดที่เดินทางด้วยเรือครับ จะได้รับโทเค็นดาร์วินไปนะครับ หรือจะสุ่มด้วยวิธีอื่นที่เราสะดวกก็ได้เช่นเดียวกัน หลังจากนั้นครับผู้เล่นแต่ละคนจะได้ ทายทฤษฎีนะครับ1แผ่นวางไว้ด้านบนขวาของกระดาน และโทเค็นไกด์1ชิ้นนะครับวางไว้ที่จุดวางไกด์นะครับ ตรงนี้เลย ถ้าทุกคนพร้อมเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ไปดูวิธีการเล่นกันเลย วิธีการเล่นครับ เราจะเริ่มเล่นจากผู้เล่นที่มีโทเค็นดาร์วินอยู่นะครับ จะเป็นผู้เล่นคนแรกนะครับ โดยเมื่อถึงตาของผู้เล่นครับ จะต้องทำทั้งหมด2อย่างนะครับ1คือศึกษาสัตว์หรือรับแรงบันดาลใจจากตัวละคร และ2ครับเดินทางด้วยเรือบีเกิลหลังจากเล่นเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ ก็จะให้เป็นตาของผู้เล่นคนต่อไปด้านซ้ายมือ และวนต่อไปเรื่อยๆตามเข็มนาฬิกานะครับ การศึกษาสัตว์นะครับ ให้เราเลือกทาย1แผ่นครับจาก3แผ่นที่อยู่ในแถวตั้งเดียวกันกับจุดที่เรือบีเกิลอยู่นะครับ อย่างเช่นในตัวอย่างครับเรือเราอยู่ตรงนี้นะครับ แสดงว่าเราจะสามารถเลือกหยิบทายแผ่นนี้ แผ่นนี้ หรือแผ่นนี้ก็ได้เช่นเดียวกันนะครับ กรณีที่เลือกหยิบมาเป็นทายสัตว์นะครับ ให้เราวางไว้บนกระดานของเราครับ ในจุดที่มีไอคอนและสีตรงกันนะครับ แบบนี้เลย แต่ในกรณีที่เราเลือกหยิบแผ่นที่เป็นตัวละครครับ ให้วางไว้ด้านซ้ายมือของกระดานเราแทนนะครับ แบบนี้เลย ทีนี้ครับหลังจากที่เราวางเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ ทายแต่ละชนิดก็จะมีความสามารถที่แตกต่างกันนะครับผมกรณีของสัตว์ที่หยิบมาครับ เป็นความสามารถค้นพบครับ ผู้เล่นจะได้รับคะแนนตอนจบเกมครับ ตามที่ระบุเอาไว้บนตัวเลขด้านล่างขวานะครับ กรณีที่เป็นรูปแผนที่ครับ ผู้เล่นจะได้รับคะแนนครับ ในตอนจบเกมขึ้นอยู่กับจำนวนเข็มทิศที่เรามี กรณีที่เป็นรูปเข็มทิศครับ เป็นความสามารถสำรวจครับ ให้เราหยิบเข็มทิศ1ชิ้นจากกองกลางครับ และนำมาวางไว้บนกระดานของผู้เล่น อย่างไรก็ตามครับ เราจะไม่สามารถมีเข็มทิศเกิน5ชิ้นได้นะ ความสามารถจ้างไกด์ครับ ผู้เล่นจะได้รับโทเค็นไกด์1ชิ้นครับ และนำไปวางไว้บนช่องว่างด้านล่างซ้ายของเราครับ เรียกว่าเป็นสมุดบันทึกไกด์นั่นเอง แต่เราจะไม่สามารถมีเกิน2ชิ้นได้นะครับ หากเกินเราจะได้รับแค่เฉพาะทายสัตว์ตามปกตินะครับ นอกจากนี้ครับกรณีของทายสัตว์ที่เราหยิบมาครับ มีไอคอนรูปมงกุฎแบบนี้เลยนะครับ ด้านล่างซ้ายเรียกว่าเป็นตัวแทนครับ เราจะได้รับโทเค็นดาร์วินทันทีครับ จากผู้เล่นคนอื่นที่ถือครองอยู่ครับ กรณีทายที่หยิบมานะครับ เป็นตัวละครนะครับ ให้วางไว้ที่ช่องวางตัวละครด้านซ้ายของกระดานผู้เล่นนะครับ โดยใน1คนครับจะไม่สามารถมีทายตัวละครตรงนี้เกิน3ชิ้นได้นะครับ เมื่อเราวางเสร็จแล้วครับ เราจะได้รับโบนัสตามที่ปรากฏไว้บนด้านขวาของตัวละครนั้นๆทันทีครับ ยกตัวอย่างเช่นตัวละครนี้ครับ เราจะได้รับไกด์1คนทันทีพร้อมกับเข็มทิศ1ชิ้นนั่นเอง หลังจากที่เราวางทายสัตว์หรือทายตัวละครเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ให้เราดูนะครับว่าทายที่เราเพิ่งหยิบไปครับ อยู่ระยะห่างเท่าไหร่ครับจากเรือบีเกิลครับ1ช่อง 2 ช่องหรือ 3 ช่องนะครับ อย่างเช่นในตัวอย่างครับเป็นระยะห่าง 3 ช่องครับ ให้เราเดินเรือบีเกิลครับตามจำนวนช่องที่เราหยิบไปนั่นเอง 1 2 3 เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ให้เราวางทายใหม่ขึ้นมานะครับ แทนที่ทายเก่า และหลังจากนั้นครับก็จะวนเป็นตาของผู้เล่นคนถัดไปด้านซ้ายมือนั่นเองนะครับ ก่อนเริ่มตาของเราครับ ช่วงก่อนที่เราจะทำการหยิบตัวทายสัตว์หรือทายตัวละครนะครับ เราสามารถจ่ายโทเค็นไกด์1ชิ้นครับ เพื่อทำ action ล่องเรือหรือตรวจสอบได้ครับ การล่องเรือครับจ่ายไกด์1ชิ้นคืนกองกลางนะครับ หลังจากนั้นเราสามารถเดินเรือบีเกิลครับไปข้างหน้าหรือไปข้างหลัง1ช่องได้นั่นเอง หลังจากนั้นก็เลือกหยิบทายสัตว์หรือตัวละครเพื่อเล่นต่อตามปกตินะครับ หรือการใช้ action ตรวจสอบครับ ให้เราจ่ายโทเค็นไกด์1ชิ้นครับ เพื่อนำทายสัตว์หรือตัวละครครับ ในแถวที่เรือบีเกิลอยู่นะครับนำกลับไปไว้ใต้กองการ์ดนะครับ กองใดก็ได้ และทำการเปิดใหม่จากกองใดก็ได้ครับ3แผ่น หลังจากนั้นให้เราเล่นต่อตามปกตินะครับ การคิดค้นทฤษฎีครับ กรณีที่เราได้รับทายสัตว์มาครับ แล้วเป็นประเภทและสีตรงกันกับที่เราเคยวางไว้แล้วครับ ให้เราวางทับตัวเก่าไปได้เลยนะครับ เรียกว่าเป็นการคิดค้นทฤษฎีนั่นเองครับ ให้เราใช้ความสามารถต่างๆของสัตว์ใบบนสุดได้ตามปกตินะครับ แต่หลังจากนั้นครับ ให้เราหยิบทฤษฎี1แผ่นครับ จากกระดานกลางครับ1แผ่นแผ่นไหนก็ได้เลยนะ จากที่เปิดเอาไว้ หรือจะสุ่มจากใบบนสุดกองใดกองหนึ่งก็ได้เช่นเดียวกัน หยิบมาครับ แล้ววางไว้บนกระดานของเราแบบนี้เลย ทฤษฎีตรงนี้ครับจะมีคะแนนให้เราตอนจบเกมตามเงื่อนไขต่างๆ นั่นเองนะครับ หลังจากนั้นครับให้เปิดใบใหม่แทนที่ใบที่เราเปิดไปแล้ว อย่างไรก็ตามครับใน1คนครับจะมีทฤษฎีได้สูงสุด6แผ่นนะครับ กรณีที่ได้แผ่นที่7มาครับ เราสามารถเลือกได้ว่าอยากแทนที่แผ่นไหนที่เรามีครับผม และ1คนสามารถมีทฤษฎีความสามารถเดียวกันซ้ำได้นะครับ การตีพิมพ์หนังสือครับ เมื่อไหร่ก็ตามที่เราทำการวางทายสัตว์ครับ ลงในแถวแนวตั้งหรือแนวนอนจนเต็มได้นะครับ แถวใดแถวหนึ่งก็ได้นะครับ เมื่อวางครบปุ๊บ ถือว่าเราจะได้ทำการตีพิมพ์หนังสือครับ ให้เราหยิบโทเค็นตีพิมพ์1ชิ้นจากกองกลางครับ แล้วนำมาวางไว้ที่ด้านบนซ้ายของกระดานของเรานั่นเองนะครับ อย่างไรก็ตามครับ เมื่อเราเคยตีพิมพ์จากแถวนี้ไปแล้วครับ กรณีที่มีการวางทายสัตว์ในแถวเดิมซ้ำก็จะยังไม่ได้โทเค็นตีพิมพ์ซ้ำอีกต่อไปนะครับ ถ้าอยากได้เพิ่มต้องทำแถวอื่นแทนนะครับ การจบเกมครับ เกมนี้ครับจะจบลงเมื่อทายแผ่นสุดท้ายจากกองทายถูกหยิบไปนะครับ และวางลงในกระดานของผู้เล่นจนเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เหตุการณ์นี้ครับจะเกิดขึ้นเมื่อผู้เล่นทุกคนครับเล่นโดยการวางทายไปแล้วครบ 12 แผ่นนะครับ หลังจากนั้นครับให้เราคิดคะแนนจากหัวข้อต่างๆ ดังต่อไปนี้ คะแนนจากการค้นพบครับ ให้คิดคะแนนจากคะแนนการค้นพบของสัตว์แต่ละชนิดที่ปรากฏอยู่ตรงมุมล่างซ้ายของสัตว์แต่ละตัวนะครับรวมคะแนนกันได้เลย โดยที่สัตว์ตัวไหนที่โดนทับอยู่จะไม่ถูกนำมาคิดคะแนนนะครับ คะแนนจากการตีพิมพ์ครับ คิดคะแนนจากหนังสือที่ปรากฏอยู่มุมบนซ้ายของเราครับ คิดคะแนนจากโทเค็นทุกชิ้นรวมกันเลยนะครับ อย่างเช่นตัวอย่างครับ มี 2 ชิ้นก็จะได้ 10 คะแนนนั่นเอง คะแนนจากแผนที่ครับ ให้ดูจากสัตว์ที่มีไอคอนรูปแผนที่นะครับ คูณด้วยจำนวนเข็มทิศที่ปรากฏบนกระดานของเรานะครับ และคะแนนจากทฤษฎีครับ ให้เราเช็คทฤษฎีที่อยู่มุมบนขวาของเรานะครับ ทฤษฎีแต่ละชนิดจะมีการได้คะแนนไม่เหมือนกันนะครับ อย่างเช่นตัวอย่างครับ ทฤษฎีนี้ครับเป็นเรื่องของสัตว์เลี้ยงลูกด้วยน้ำนมครับ ถ้าเรามี 5 ชิ้นก็จะได้ 5 คะแนนนั่นเอง ซึ่งทฤษฎีตรงนี้ครับจะรวมถึงแผ่นที่โดนทับไปแล้วด้วยนะครับ อย่างสุดท้ายครับโทเค็นดาร์วิน ผู้เล่นที่ถือครองโทเค็นดาร์วินอยู่ครับจะได้โบนัสเพิ่ม 2 คะแนนนั่นเอง และผู้เล่นที่มีคะแนนรวมเยอะที่สุดจะเป็นผู้ชนะในเกมนี้ครับผม กรณีที่มีผู้เล่น 2 คนหรือมากกว่าได้คะแนนสูงสุดเท่ากัน ให้วัดกันจากคะแนนของทฤษฎีครับ ผู้ที่มีคะแนนจากทฤษฎีเยอะที่สุดจะเป็นผู้ชนะไปนั่นเอง และด้วยวิธีการเล่นที่เข้าใจง่าย แต่ยังสอดแทรกไปด้วยเรื่องราวที่น่าติดตามและน่าค้นหา ไปจนถึงต้องมีการใช้เทคนิคในการเล่นนะครับทำให้ In the Footsteps of Darwin เป็นบอร์ดเกมที่สนุกและได้รับการันตีรางวัลจากหลากหลายสื่อ ถ้าผู้ชมทุกท่านครับพร้อมแล้วที่จะล่องเรือบีเกิลไปกับพวกเรา และเป็นนักธรรมชาติวิทยานะครับ ก็สามารถหาซื้อบอร์ดเกมนี้ได้ที่เว็บไซต์ Tower Tactic Game ร้านหนังสือชั้นนำทั่วประเทศ และร้านบอร์ดเกมใกล้บ้านคุณได้เลยนะครับ